ไปที่กัญชงกัญชาดีกว่า
เอ่อวันนี้เรามี paper เป็นกัญชงกัญชาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับผม
คือประเด็นก็คือว่าพอมีข่าวปุ๊บกฎหมายเริ่มอนุญาต เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมานะคะ แล้วก็บวกกับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ คือทางอย.เนี่ยเขามีจัด Facebook Live
อืม
ให้กับผู้ประกอบการเป็นการอบรมให้ความรู้กับผู้ประกอบการเกี่ยวกับกัญชง การเข้ามาขออนุญาตอะไรต่างๆ สี่ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ไปนั่งฟังมาต้องบอกว่าข้อมูลแบบละเอียดแล้วก็ดีมาก ถ้าสมมุติท่านไหนสนใจนะคะ ไปสามารถไปดูใน Facebook Live ของอย.ได้ มี Presentation ของทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการนะคะ เป็นแบบเชิงลึกเลย
ครับผม
นะคะ เราก็เลยได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟังทำเป็นบทวิเคราะห์แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ อย่างแรกเลย
ต่างกันยังไง
กัญชงกับกัญชาต่างกันยังไง
รูปร่างจริงๆคล้ายกันแต่ก็จะมีความต่างกัน
อ่า
ถ้าเป็นกัญชงเนี่ยใบจะไม่แน่น คือหมายถึงว่าแฉกๆของใบอะค่ะ
อ่า
มันจะไม่แน่นเท่ากับกัญชา
ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นใบรีบๆแล้วก็จะมีเหมือนมีแหวกแหวกระหว่างใบเยอะหน่อยอันนี้คือกัญชง
อืม ค่ะ ใช่ จะมีช่องว่าง อ่า แล้วก็ถ้าเป็นกัญชามันก็จะใบก็จะติดๆแน่นๆกว่า
ใบจะติดกันแต่ว่าเป็นแบบ เป็น เป็นแฉกๆเหมือนกัน
ใช่
อ่า
สีไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็นกัญชาเลยเนี่ยสีเข้ม ถ้ากัญชงจะสีอ่อนกว่า
อืม
นะคะ แล้วก็เวลาการปลูกเนี่ยลักษณะของตัวต้นไม้หรือไร่ที่เวลาเรามองเข้าไปเนี่ย กัญชามันก็จะขึ้นแน่นๆกว่า แล้วก็กัญชงก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่า
ใช่ คือถ้าดูต้นเนี่ย
ในแง่ของ
ต้นกัญชาก็จะแบบว่า
มันมันจะสูงกว่า
เหมือนคล้ายๆนี่ดูในรูปเหมือนกับต้นสนเลยนะเนี่ยเหมือนกับต้นคริสต์มาสเลย
เออ ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
นะคะ อันนี้คือความต่างกัญชงกัญชา วันนี้ของบ้านเรากฎหมายที่อนุญาตเนี่ย ตัวกัญชายังไม่อนุญาตนะคะ แต่ว่ากัญชาเราก็มีการพัฒนาทำอะไรวิจงวิจัยทางการแพทย์กันอยู่ แต่จะเป็นหน่วยงานของภาครัฐ
อืม
สิ่งที่อนุญาตให้ภาคเอกชนทำได้ หรือว่าประชาชนทั่วไปทำได้เนี่ย คือกัญชง
อืม
อืม
เพราะอะไรฮะ กัญชงต่างกับกัญชาในแง่ของ เอ่อ สรรพคุณ
มัน
ยังไงบ้าง
มันจะมีอยู่สอง มันจะมีอยู่สองคำหลักๆ ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ คือ ซี บี ดี และ ที เอช ซี
อืม
ซี บี ดี เนี่ยเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ เราจะเอาตัว ซี บี ดี ตัวนี้ค่ะมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของทำยารักษาโรคในทางการแพทย์อะไรต่างๆ
ครับผม
แต่อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องการคือ ที เอช ซี ทีเอช
อืม
ซี เป็นสารออกฤทธิ์ความเมาอ่ะที่มีผลต่อระบบประสาท
อ่า คือถ้าจำง่ายคือ ซี บี ดี คือผ่อนคลาย
ใช่
ที เอช ซี คือเมา
เมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อสิ่งที่
เมาเมานี่ไม่เอา
ไม่เอา คือเอาเฉพาะ
อืม
ซี บี ดี
ใช่
นะครับ
แล้วก็ตัวกัญชาค่ะ จะมี ที เอช ซี อะสูง
อ่า ก็คือกัญชาเมาเยอะ
เมา
เมาหนักเลย
เพราะฉะนั้น
เขาเลยยังไม่อนุญาตตอนนี้
จะเป็นจะ ถูก แล้วก็จะเป็นโทษมากกว่านะคะ
แต่กัญชงเนี่ยมี ซี บี ดี เยอะกว่า
แล้วก็มี ที เอช ซี เนี่ยต่ำกว่าอืม
อืม
เขาก็เลยกัญชงก็เลยอนุญาต แล้วมันมีวิธีที่ คือจริงๆต้องบอกว่ากัญชงกัญชาค่ะ ถูกใช้มาตั้งแต่ประมาณ สี่พัน กว่าปีที่แล้วของโลกเรานะ
ใช่
มีการเอามาใช้กันอยู่แล้ว ประเทศไทยเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยอยุธยา
ครับ
แล้วก็แรกๆที่เอามาใช้กันเนี่ยค่ะ ประโยชน์ของกัญชงเนี่ยเขาเอามาใช้ในเรื่องของเส้นใย
อืม
เพราะว่าตัวลำต้นเนี่ยจะมีเส้นใยที่แข็งแรงแล้วก็เหนียว ก็เลยเอามาทำเป็นพวกเชือกกระเป๋า มาทำเฟอร์นิเจอร์ก็มี ทำฉนวนกันความร้อนพวก Industrial Product ก็ได้
อืม ขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นใช้กันมาแล้วก็มีการเอามาใช้รักษาโรคเอามาเป็นสมุนไพรใช้กันมาสักพักเราก็เริ่มมีผลเสียมากกว่า
อืม
เพราะว่าเราใช้กันไม่ถูกวิธี เอ่อลูกหลานเอามาใช้แล้วก็เถียงพ่อแม่ อันนี้ไปอ่านบทความของของคนจีนเข้ามานะเขาก็เลยเริ่มต่อต้าน
อืม อืม อืมเถียงพ่อแม่หมายถึงว่าเอามาสูบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ทั่วโลก เออเอามาสูบแล้วมันก็ควบคุมสติไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเออเห็นแล้วมันเป็นโทษนะคะ
แล้วก็เถียงอ่าเมาเมาอ่า อืม
ก็เลยแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยก็เลยมารวมตัวกัน แล้วก็ต่อต้านกัญชงกัญชา แล้วก็จัดให้เป็นสารเสพติด
อืม
อ่าเพราะนั้นตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นสารเสพติดมาโดยตลอด
เป็นสารเสพติด แต่ว่า
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ นักวิทยาศาสตร์ คุณหมอทางการแพทย์อะไรต่างๆ ก็เข้าไปค้นคว้าวิจัย แล้วก็ไปศึกษาประโยชน์ที่แท้จริงว่าสรรพคุณเนี่ยมันมีเยอะมากนะ โดยเฉพาะกัญชงนะคะ ถ้าเอามาใช้อย่างถูกวิธีสกัดดีๆ ไม่ให้สาร ที เอช ซี ความเมาเนี่ยสูงๆ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็เวลาการใช้ประโยชน์ของกัญชงเนี่ยจะมีอยู่ สาม ประการหลักๆ อันแรกอย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของเส้นใยนะคะ
อืม
วันนี้ประเทศไทยอ่ะมีขึ้นทะเบียนเมล็ดพันธุ์รับรองเนี่ย
อืม
สามารถไปซื้อได้จากหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยมีสี่เมล็ดพันธุ์
เป็นสายพันธุ์ของ
เส้นใยหมดเลย
อืม
นะคะ ก็คือจะให้ค่า ซี บี ดี ที เอช ซี เนี่ยต่ำอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะเอามาทำพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมอะไรต่างๆ
ใช่
เพราะมันให้ประโยชน์ในเรื่องของเส้นใย อันที่สองคือใช้ประโยชน์จากเมล็ดค่ะ เอาเมล็ดเนี่ยมาสกัดเป็นน้ำมัน
อืม
และก็เอาน้ำมันเหล่านั้นแต่สาร ที เอช ซี ต้องห้ามเกินเกณฑ์ที่กำหนด เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องตัวบทกฎหมายให้ฟังว่ามีกำหนดยังไงบ้างนะคะ แต่การใช้ประโยชน์จากเมล็ดเนี่ยเอามาทำในอาหารในเครื่องสำอางเอามาใช้ได้นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มเพิ่ม value added ให้กับตัวกัญชงขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่ก็จะมีขั้นตอนที่มันมากขึ้นนะต้นทุนในการทำที่สูงขึ้นแล้ว
ใช่
สุดท้ายค่ะ อันที่สามที่เอามาใช้ประโยชน์กันคือต้องการสารสกัด ซี บี ดี
ครับ
สารสกัด ซี บี ดี ตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนต้องการแล้วก็มี value added สูงที่สุดนะคะ เพราะว่า คุณประโยชน์ของมันเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการรักษาโรคได้
ครับผม
ในเครื่องสำอางในอาหารทำได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ที่มากกว่าไอ้ตัวน้ำมันกัญชงคือเอามาใช้รักษาโรคได้เนี่ยแหละค่ะ ทางการแพทย์ก็เลยนิยมกันนะคะ
ครับ
สิ่งที่ผู้ประกอบการต่างๆ เวลาเนี่ยที่เริ่มให้ข่าวว่าพิจารณาอยากทำทุกคนอยากทำอันนี้กันละค่ะ
โอ้โฮ
ตัวในแง่ของ
คือ
ซี บี ดี
คือแค่บอกว่าจะทำเนี่ย
หุ้นก็ขึ้นแล้วอะ
หุ้นก็ขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะอืมยังไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะทำอะไรหรือ
ถูก ใช่
ยังไม่ได้มีใบอนุญาตอะไรแต่ว่า
ถูก แค่มีแนวคิด
แต่เราก็พอจะเดาได้อะว่าแบบ
อืม
อย่างที่พี่ต่ายบอกคือ มีเครื่องสำอางมีอาหารมีเครื่องดื่มอย่างเงี้ยที่มันน่าจะเอาเอ่อกัญชงเนี่ยมา
ค่ะ อ่า มาใช้ประโยชน์ได้
มาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพวกนี้นี่โหในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แบบ
ค่ะ วันไหนมีข่าวตัวไหนก็ขึ้นตัวนั้นน่ะ
ขึ้นกันระเบิดเลยใช่
อืม นะคะ
อืม
ทีนี้อย่างที่เล่าว่ามีคุณประโยชน์ สาม แบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแง่ตัวบทกฎหมายนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังตั้งแต่กลางธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เรามีการอนุญาตออกมาทั้งหมด สาม ฉบับนะคะ
อืม
อันแรกเนี่ยที่ออกมาก่อนเลยเป็นตัวกฎหมายใหญ่ ก็คืออนุญาตให้ใช้ให้ใช้กัญชงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์กัญชงจริงๆ อันแรกที่ออกมามันต้อง คลายกฎหมายฉบับใหญ่เขาก็จะระบุทั้งกัญชงแล้วก็กัญชานะคะ
อืม
ว่าไม่จัดเป็นสารเสพติด โดยระบุส่วนที่ไม่เป็นสารเสพติด คืออย่างรูปเมื่อกี้ที่นิกโชว์ให้ดูมันจะมีบางส่วนที่มันอันตรายอยู่
อืม ใช่
มีอีกรูปหนึ่งไหมคะ อ่า เอ้ยไม่ใช่อีกงานหนึ่งอ่ะ ไม่มี อ่า อันเนี้ย
อ่า
มันจะมีแบบเมล็ดกัญชาหรือว่าตัวช่อดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นสารเสพติดอยู่ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจะกำหนดเป็นส่วนๆเลย สิ่งที่กำหนดออกมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของใบที่ต้องไม่ติดกับช่อนะคะ เพราะว่าช่อดอกเป็นยาเสพติด
ครับ
มีเรื่องดอก กิ่ง ก้าน ลำต้น เปลือก ราก แล้วก็เมล็ดกัญชงที่เอามาสกัดแล้ว พวกเนี้ยให้เอามาใช้ได้
คือมันมี ซี บี ดี ทุกส่วนไหมหรือว่า
ไม่ ถ้าเป็น
เฉพาะบางส่วน
ใช่ เฉพาะบางส่วนถ้าอย่างใบอย่างเงี้ย คือไม่ คือแทบไม่มี แล้วก็ไม่มีที
อืม
เอช ซี ด้วย เพราะนั้นชาวบ้านน่ะที่ปลูกกันก็เลยเอามาทานได้ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เลยมาใส่อาหาร
นะคะ อันนี้เขาก็เลยต้องผ่อนกฎหมายทีละข้อ ข้อแรกก็ผ่อนกฎใหญ่ก่อน กัญชงกัญชาใช้ได้นะ แต่ให้ใช้ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เท่านั้น แล้วก็จะมีส่วนที่ห้ามอยู่เพราะว่าเป็นยาเสพติดนะคะ ฉบับที่สองถัดมา เอ่อ รู้สึกจะต้นต้นมกราเหมือนกัน ก็ปลดในเรื่องของเครื่องสำอาง อนุญาตให้เอาส่วนส่วนประกอบมาใช้ในเครื่องสำอางได้ แต่ไม่ได้ทุกส่วน ใช้ได้แค่น้ำมันที่สกัดมาจากเมล็ดกัญชง กับสารสกัดที่มาจากเมล็ดกัญชงคือตัว ซี บี ดี ใช้ได้แค่สองส่วนนี้เท่านั้น เอามาใส่ในเครื่องสำอาง
ครับ
ส่วนประกอบอื่นๆยังไม่ได้นะคะแล้วก็มีกำหนดเงื่อนไข
อืม
ถ้าดูใน paper เราเนี่ยจะละเอียดมากว่า
ใช่
มี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง นะ จะต้องมีอะไรควบคุมบ้างนะคะ
ครับ
ฉบับที่สามที่เพิ่งออกมาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่คือหาฮือฮากันนะคะ ก็คือให้เกษตรกร ภาครัฐ เอกชน ประชาชนทั่วไปเข้ามาขออนุญาตปลูกได้ คือด้วยความที่กัญชงเป็นสิ่งที่เอ่อคือมีมานานแล้วแต่เพิ่งได้รับอนุญาต
ใช่
เพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีการปลูกแบบในเชิงพาณิชย์เยอะๆอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากถ้ารัฐบาลอยากจะสนับสนุนให้กลายเป็นให้ตัวกัญชงกลายเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ให้มีสินค้าที่ผลิตจากกัญชงมากๆขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้เนี่ยก็ต้องสนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงอนุญาตให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาขออนุญาตได้ ปลูกได้ผลิตได้นำเข้าได้นำเข้าได้เฉพาะเมล็ดพันธุ์
อืม
นำเข้าส่วนอื่นๆยังไม่ได้นะคะ
ครับ
ได้แค่เมล็ดพันธุ์ แล้วก็อย่างที่บอกว่าบ้านเรามีเมล็ดพันธุ์แค่สี่ตัว
สี่อัน
ส่งออกได้จำหน่ายมีไว้ในครอบครองได้นะคะ แต่มันก็จะมีกำหนดเงื่อนไขลงไปอีกว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าอย่างเป็นเราเราไปขอเนี่ยมันต้องมีวัตถุประสงค์ว่าขอไปเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ที่กำหนดเนี่ยมีหกข้อ
อืม
เพราะนั้นต้องไปดูว่าถ้าจะขอต้องเข้าเกณฑ์หกข้อนี้นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดลงไปนะ แต่เป็นว่าก็ปลดล็อกตรงนี้แล้วแล้วก็ขออนุญาตได้นะคะ เพราะนั้นเครื่องสำอางแล้วนะ
ครับ
ปลูกแล้วนะคะ อันนี้คือต้นน้ำกลางน้ำเริ่มแล้ว แล้วก็ปลายน้ำเริ่มมามาในส่วนของเครื่องสำอาง ถัดไปค่ะที่รออยู่ก็คือสมุนไพรที่กำลังร่างกฎหมายอยู่
อืม
ตอนนี้ยังไม่อนุญาต แต่มีแนวทาง
ก็คือยังไม่ให้ ยังไม่ให้กินเงี้ยเหรอ
เอ่อยังไม่ให้เอามาใช้ใน
อ่า
ในแง่ของประโยชน์ที่ภาคเอกชนเอามาใช้ได้ มันจะมีอยู่หน้าหนึ่งเมื่อกี้ที่นิกอ่าอันเนี้ยค่ะ
อืม
ตัวตัวในแง่ของขั้นตอน คือทางการเขาทำมาสักพักแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วร่างกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาเป็นขั้นๆไป
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในกรอบที่เป็นเส้นสีแดงประนะคะ ประชาพิจารณ์อะไรต่างๆมาแล้ว แล้วก็รอคณะกรรมการอนุกรรมการอสองแล้วก็ไปอย.รัฐมนตรี
อืม
สาธารณสุขลงนาม แล้วถึงจะประกาศราชกิจจานุเบกษา ตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการอนุญาตในส่วนของสมุนไพร แล้วก็อาหารเครื่องดื่มที่เรารอกันอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งอย.บอกว่าคาดว่าจะเสร็จภายใน สามสิบ มีนาคมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อืม อีกสองเดือนเองนะ เดือนครึ่ง
ใช่ ใช่เนี่ยก็จะเร่งรัดให้มีการอนุมัติออกมานะคะ
อืม
ถ้าตรงนี้ออกมาเนี่ยคือเขามีแนวทางหมดแล้วนะคะว่าถ้าจะเอาไปใช้ผลิตสมุนไพรต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เหมือนเดิมค่ะ ที เอช ซี ห้ามเกิน ศูนย์จุดสอง และถ้าจะมาผลิตเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของเครื่องสำอาง
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ความเป็นอาหารเครื่องดื่มเนี่ยอันนี้คืออาหารและเครื่องดื่ม
อืม
จะมีความเข้มกว่า คือกำหนดอ๋ออาหารและเครื่องดื่มเนี่ยใช้ได้เฉพาะเมล็ดด้วยนะ
อืม
ส่วนประกอบอื่นๆยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นเมล็ดกัญชง แล้วก็เอามาใช้ในส่วนของเมล็ด หรือสกัดเป็นน้ำมัน หรือเป็นโปรตีนเป็นโปรตีนจากเมล็ดกัญชงที่เอามาใช้ได้
อืม
ส่วนอื่นๆยังไม่อนุญาตนะคะ แล้วก็มีมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากขึ้นควบคุมทั้ง
ครับ
ซี บี ดี ที เอช ซี สารแคดเมียม สารตะกั่วควบคุมหมดเลย
อืม
อันนี้ต้องเข้มอยู่แล้ว เพราะเป็นสิ่งที่จะบริโภคเข้าไปในร่างกาย
ใช่ คืออย่างที่บอก ซี บี ดี ทำให้ผ่อนคลาย แต่ว่าก็คือคือสมมุติว่าคนชอบก็อาจจะแบบก็อาจจะมีความความติดได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
แต่ถ้ามันมาสู่อาหารแล้วมันก็ไม่ควรจะมีเรื่องแบบนั้นนะ
อืม ใช่
มันต้องแบบรักษาเป็นคุณประโยชน์ให้กับร่างกายมากกว่าที่จะติดอ่ะ
เออ ต้อง ต้องคิดมาแล้วว่าเท่านี้คือไม่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะแล้วก็กำหนดผู้บริโภคด้วยนะคะ
อืม
กำหนดตั้งแต่ขั้นตอนวัตถุดิบสินค้าฉลากการโฆษณาทุกสิ่งอย่าง
อืม ห้าม ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดด้วยหรือเปล่าไม่รู้
กำหนดเลยว่าห้ามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริโภค
อืม
สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรไม่ได้อืมเพราะนั้นก็ต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นนะคะ
อืม ครับผม
ก็อันนี้เป็นกฎหมายที่กำลังพิจารณาอยู่
ครับผม
แล้วก็กำลังจะใกล้และคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะได้เริ่มเห็น เอ่ออาจจะเห็นสินค้าหรืออะไรต่างๆเริ่มทยอยออกมาได้นะคะ
อา
และเราก็มีพูดถึงตัวในแง่ของมูลค่าตลาดกัญชงของโลก
อืม
คือไม่ใช่แค่บ้านเราที่เริ่มเราเนี่ยเริ่มช้ากว่าคนอื่นเขานะ
ใช่
ตอนนี้มีประมาณ หกสิบ กว่าประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ ที่อนุญาตให้ใช้กัญชง บางประเทศใช้กัญชาได้ แต่ก็จะมีเงื่อนไขที่เข้มงวดเหมือนกันนะคะ
อืม คือเขา advance กว่าเราเยอะอะ
ถูก
อืม
มูลค่าการเติบโตของกัญชงทั่วโลกนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ โต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปดู สามสี่ ปีย้อนหลังนะคะ โตปีละ ยี่สิบ
อืม
อันนี้คือมูลค่ากัญชงโดยรวม แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการอย่างที่บอกว่าคือ ซี บี ดี พอไปดูมูลค่า ซี บี ดี ของโลกนะคะ โตมากกว่าค่ะ โตเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีในช่วง
อืมอืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
แต่มูลค่ามันยังไม่เยอะ เพราะว่าทุกประเทศเหมือนกันก็คือเพิ่งเริ่มอนุญาตเข้ามานะคะ
ใช่
แล้วก็ยังต้องให้ knowledge กับคน ให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภค ว่าไม่เป็นอะไร ว่าทานได้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็มูลค่าตลาดมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ ก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะโตอยู่ในระดับนี้ค่ะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็บ้านเรา
อ่ะ อืม
ของบ้านเรา
มาที่นี้เลย
ธุรกิจเราแบ่งมาเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแบ่งตามอย.ให้ดูเลยนะคะ ต้นน้ำคือการปลูกกัญชง ถามว่าวันนี้คนที่มีศักยภาพเราคัดมาแล้ว จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะ แต่นี่คือที่เราได้สื่อสารได้ได้คุยกับบริษัทมานะคะ
อืม
มี อาร์ บี เอฟ มี ดี โอ ดี และมี เอส ที เอ เอส ที เอ เขามีสวนไงเขามีสวนยางไม่รู้จะ
ก็เลยจะ
แบ่งมาปลูก
โค่นยางมาตัดกัญชง <laughs> ให้มา
หรือเปล่านะคะแต่ว่าก็มีศักยภาพกำลัง
โค่นยางมาปลูกกัญชง
explore อยู่ที่จะทำได้นะคะ
อืม
อาร์ บี เอฟ เนี่ยผู้บริหารบอกอยู่แล้วว่าขอใบอนุญาตในแง่ของการปลูกนะคะ
อืม อืม
เราคิดว่า อาร์ บี เอฟ จะเป็นคนหนึ่งเลยที่ กินรวบตั้งแต่
มีที่เหมือนกัน
มีมีที่ที่เชียงใหม่ สี่สิบสี่ ไร่ กินรวบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
อืม
นะคะ ส่วน ดี โอ ดี บอกว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าไปปลูกนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ ดี โอ ดี เป็นคนหนึ่งที่ศึกษาเรื่องกัญชงกัญชามานานพอสมควรนะ
อืม
เอ่อเราก็รู้ว่าขั้นตอนอะไรต่างๆมันอาจจะมีความยุ่งยาก แล้วก็อาจจะมีแล้วก็มีการโคกับภาครัฐอยู่แล้วค่ะ อาจจะมีการไปเอาเมล็ดพันธุ์หรือไปเอาวัตถุดิบมาจากที่อื่นนะคะ ถัดมาขั้นกลางน้ำกลางน้ำคือใครคือโรงสกัด
สกัดเอา ซี บี ดี ออกมา
สกัดเอา ซี บี ดี สกัดเอาน้ำมัน อะไรก็ตามที่แปรรูปจากที่เป็นต้นนะคะ เอามาสกัดนะคะ จะได้เป็นวัตถุดิบ ตรงนี้ต้องมีโรงสกัด เวลาจะขอใบอนุญาตแต่ละอย่างนะคะ ถ้าจะขอใบอนุญาตต้นน้ำต้องมีที่ไปบอกทางอย.เลยว่าเรามีที่อยู่ที่ไหน ถ้าปลูกมาแล้วจะขายให้ใคร ต้องบอกชัดเจนไม่ได้ปลูกลอยๆ ปลูกหลังบ้านเป็นต้นไม้ประดับไม่ได้
ไม่ได้ อืม
นะคะ อันที่ที่เป็นกลางน้ำเนี่ยก็ต้องมีโรงสกัด มีเครื่องจักรมีอะไรบอกแหล่งติดตั้งอะไรกันอย่างชัดเจนนะคะ คนที่เราคิดว่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ที่มีศักยภาพ อาร์ บี เอฟ ดี โอ ดี
อืม
สองคนนี้มีโรงสกัดอยู่แล้ว อาร์ บี เอฟ มีโรงสกัดที่อยุธยา ดี โอ ดี มีโรงสกัดที่สมุทรสาคร
อืม
ถ้าขออนุญาตก็ทำได้เลย
ก็คือตอนนี้เขาใช้สกัดอย่างอื่นอยู่ถูกไหม
ถูกค่ะสกัดสมุนไพรอย่างอื่นอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ถัดมาสุดท้ายคือปลายน้ำ
ปลายน้ำอะอันนี้คือ
ปลายน้ำเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมาก
เกือบจะได้ทั้งหมดเลยอะใครที่ทำอาหารเครื่องดื่มเนาะ
ชื่อ ชื่อที่เรา mention เนี่ยคือเป็นคนที่เราได้คุยแล้วว่าเออจะทำหรือมีผู้บริหารออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วว่าจะทำนะคะเราก็เลย
ให้ข่าว
mention ชื่อตรงนี้ไป แต่ยังมีบริษัทอื่นๆอีก อาหารเครื่องดื่ม เครื่องสำอาง หรือแม้กระทั่งสมุนไพร
อืม
ที่ก็มีศักยภาพเหมือนกัน แล้วก็อาจจะพิจารณาอยู่ก็ได้เพียงแต่ยังไม่เป็นข่าวนะคะสำหรับชื่อที่เรา mention นะ อาร์ บี เอฟ ดี โอ ดี ทำได้อยู่แล้วนะคะ ซี บี แล้วก็เครื่องดื่มแทบทุกตัวเลยล่ะ Energy Drink ซี บี จี โอ เอส พี อิชิตัน เซเป้
น้ำผลไม้อ่ะ
ผลไม้ก็ด้วยทิปโก้มาลีไม่รู้นิกเอารูป Product
ไม่ได้เอามา
ที่พี่ใส่ใน paper มาไหม
อืม
ลองไปดูใน paper นะคะ คือไปหามาเลยว่าในต่างประเทศที่เขามี Product แล้วมีอะไรบ้างลิปมันยังมีเลยนะ
อืม
skincare ทาผิว
อืม
นะคะ แล้วก็เอ่อ energy drink ใส่ hemp ใส่กัญชงก็มี มี vitamin water
อืม
ก็ใส่กัญชงก็มีนะคะ เพราะนั้นต่างๆ เหล่านี้ได้ประโยชน์มีนี่เลยนะ snack
อืม
ในนี้เราก็เลยใส่เถ้าแก่น้อย
ใช่
snack ก็ทำได้
สาหร่ายรสกัญชง
ได้ หรือเอากัญชงมาทำเป็นชิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเปล่า แต่ลิปสติกนี่ทาไปยิ้มไปเลยนะอย่างเงี้ย
เฮ้ย มันต้องควบคุมในแง่
อ่า
ที เอช ซี แล้วก็ซอส เมื่อวันก่อนคุณผู้บริหาร เอ็กซ์ โอ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าจะทำซอสที่มีส่วนผสมของกัญชง ไป search เลยอ่ะ
หุ้นขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออ แล้วพี่ก็ไป search Google เลยมันมีไหม
อืม
มี
อืม
มีซอสที่ทำจากกัญชงจริง ๆ นะคะ
อืม
เพราะนั้นเอ่อ เอ็กซ์ โอ เอ็น ไอ เอฟ ก็สนใจด้วย อาหารเสริมแน่นอนค่ะ
ใช่
เมกา ไอ พี
อืม
อืม คิดว่าน่าจะ
ถ้าทั้งหมดนี้เนี่ยให้เลือกให้ให้พี่ต่ายเลือก
มีศักยภาพหมด
top pick ให้นักลงทุนสักสองสามตัวพี่ต่ายตัวไหน
พยายามเลือกนะ แต่ด้วยความที่ราคาหุ้นขึ้นแล้วอ่ะ
อ่า เออใช่
เพราะเราต้องดูหลาย ๆ มุมอะค่ะ แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดอะไม่ใช่ว่ามาว่ามาพูดแต่บวกบวกนะ ความเสี่ยงก็มีนะคะ ความเสี่ยงเนี่ยเราก็ระบุไว้ เห็นไหมว่ายาวกว่าลักษณะธุรกิจอีกอะ
ใช่เออเออเนี่ยเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ความ ความเสี่ยงแต่ละขั้นตอนก็มีนะคะ ทั้งในเรื่องของเมล็ดพันธุ์เลย เพราะถ้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันมี
ไม่มี
ถ้าเมล็ดพันธุ์สกัดออกมาแล้วไม่มี ซี บี ดี อะ
จบเลยนะ
เออก็ไม่มี value เลยถูกค่ะ
เสียต้นทุนด้วยนะอืม
หรือว่าในแง่ของโรงสกัดเองก็ตาม ก็ต้องไปดูควบคุมตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางว่า ที เอช ซี เกินไหม ศูนย์จุดสอง อย.ตรวจตลอดนะ
อืม
แล้วก็ในแง่ของสินค้าด้วย เชื่อว่าช่วงแรกเลยค่ะ การแข่งขันในส่วนของปลายน้ำอ่ะ
ใช่
น่าจะสูงพอสมควร
ขลุกขลักแน่นอนแหละคือตอนนี้คนปลูกอย่างน้อยทีนี้มันต้องเริ่มจากปลูกก่อน
อืม ค่ะ
ปลูกปุ๊บถ้าออกมาแล้วสกัดแล้วไม่มี ซี บี ดี เนี่ยอันนี้เนี่ย
โอ้โห หนัก
เอ่อไถไถใหม่หมดเลยนะที่ปลูกไปเนี่ย
เพราะฉะนั้นต้องมีการศึกษาก่อนว่าเมล็ดพันธุ์อะไรที่จะมี
อืม อ่าพันธุ์ไหนที่เหมาะ
แล้วก็ภาครัฐก็อนุญาตให้นำเข้าได้ เฉพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยแหละค่ะนะเอามาส่งเสริมในแง่ของการปลูกกัญชงของในประเทศไทย
อืม ใช่ โอเค
นะคะ ก็คนแรกที่จะได้ประโยชน์ อาร์ บี เอฟ ดี โอ ดี
อืม
อืมแล้วก็เซตที่ที่สมมุติถ้าเลือกว่า top pick ที่ชอบนะ แล้วก็ราคาหุ้นแบบจริง ๆ ราคาหุ้นขึ้นกันหมดเลยอะอย่างที
ใช่เอาเอาตัวขึ้นน้อยนะตัวขึ้นน้อย
เอ ซีซีเนี่ย ก็ Energy Drink ก็ยังได้นะเพราะว่าก็ย่อๆลงมา
อ่า ซี บี จี โอ เอส พี
ก็ได้แต่
ซัปเป้ได้ไหม
เซเป้ได้
อืม
ขึ้นแล้วก็ยังไม่เยอะตัว valuation ก็ยังถูก
อืม
เมื่อวานเรามีงานฟิกนะคะ สัมภาษณ์กับผู้บริหาร มีคำถามหนึ่งกับผู้บริหารเซเป้ว่า ปีที่ผ่านมาเป็นเทรนด์ของ vitamin water ปีนี้จะเป็นเทรนด์ของอะไร ปกติเซเป้นี่แบบ conservative มากนะ เซเป้ตอบว่าเป็นเทรนด์ของกัญชง
กัญชง อืม
เพราะนั้นคิดว่าเซเป้ก็น่าจะทำด้วยเหมือนกัน
อืม
นะคะอันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์
โอเค อ่ะไปดูราคาหุ้นซัปเป้นิดนึงนะฮะไหนๆพี่ต่ายพูดนะ
บอกอีกนิดนึงลืมแตะ valuation ไปดู พี เอส ในต่างประเทศ มี listed อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เยอะมากนะคะ อยู่ในสหรัฐจีน ออสเตรเลีย พี อี ต้องบอกว่าแทบดูไม่ได้อะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังขาดทุน แต่คนที่มีกำไรแล้วอะค่ะ พี อี นี่แบบ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า
อืม
ตลาดให้พรีเมียมกับในเรื่องของอุตสาหกรรมกัญชงมาก เพราะมองว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ แล้วก็จะโตต่อไปในอนาคต คือมันสร้างประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไปดูคนที่ขาดทุนในแง่ของกำไรสุทธิอะในแง่ของ bottom line นะคะ อี วี per EBITDA แต่ละคนสูงมากค่ะ เป็นแบบ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ เท่าอะเพราะนั้นก็คือกำลังคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มปลูกได้ บริษัทต่างๆ เริ่มรับรู้รายได้จากกัญชงได้ อาจจะถูก re-rate valuation ก็ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ครับผม
ค่ะ
นะอ่ะแซปเป้นี่จริงๆต้องบอกขึ้นน้อยจริงๆนะแล้วก็มีโอกาสขึ้นไป test แบบยี่สิบห้าบาทได้เลยนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
นะครับจริงๆก็ดูน่าสนใจสุดแล้วนะเพราะคนอื่น พี อี ยี่สิบ สามสิบ เท่า
เพราะ พี อี ขึ้นหมดอ่ะ
กันหมดเลยอ่ะแซปเป้ยัง พี อี แบบต่ำอยู่เลย
อืม
นะครับ
จริงๆ อย่าง ที เอ ซี ซี ก็ชอบนะโหแต่ก็ขึ้นมาแบบชนเป้าเร็วมากค่ะ
ใช่ อาร์ บี เอฟ นี่แนะนำตั้งแต่กลางเดือนมกรานะฮะมาเพิ่งมาขึ้นเอาช่วงประมาณปลายๆเดือน
ค่ะ
แล้วขึ้นทีเดียวทะลุเป้าเลยสิบสองบาท
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะหาตัวเลือกก็จะเหลือแค่ โอ เอส พี นี่แหละที่ยังกองอยู่ข้างล่าง
อืม
นะมีแซปเป้ที่ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ถ้า ดี โอ ดี ยังเก็งกำไรได้ไหมคะ ดี โอ ดี เป้าเรา สิบสองบาทยี่สิบ
ดี โอ ดี ก็พอได้ครับพอได้อยู่ก็ถือว่าขึ้นมาระดับหนึ่งอาจจะยังพอมีรูมให้เก็งไปได้อีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับอาหารนี้เป็นกัญชงกัญชานะครับรายละเอียดติดตามได้ในบทวิเคราะห์นะครับขอได้จากทาง
โอเค
ไอ ซี หรือว่าไม่งั้นเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ Finansia นะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็น ไซรัส ดอท คอม นะครับ
ค่ะ